ที ยี่สิบ AB Mode เติมของเหลวในถังแล้วกดปุ่มสเปรย์ค้างไว้ สอง วินาที เพื่อปล่อยอากาศในท่อโดยอัตโนมัติ ตรวจสอบจุดล็อกแขนต่างๆ ว่าประกอบแน่นดีหรือไม่ บังคับให้โดรนบินขึ้น แตะ M ในหน้าจอของแอป และเลือก เอ บี แล้วทำการบินไปยังขอบเขตของแปลง แตะคำสั่ง Set A Point เพื่อบันทึกจุด A แตะคำสั่ง Adjust A Heading เพื่อปรับทิศทางด้านหน้าขณะลอยนิ่ง เมื่อหันหัวทิศทางตรงแนวที่จะบินแล้ว ในหน้าจอกล้อง เอฟ พี วี จะตรงกับขอบเขตของแปลง แตะตกลง และบังคับโดรนเพื่อบินไปยังปลายอีกด้านของแปลง แตะ Set B Point เพื่อบันทึกจุด B แตะ Adjust B Heading และปรับมุมของจุด B เช่นเดียวกับมุมของจุด A หลังจากบันทึกจุด B แล้ว แอปควบคุมระยะไกลจะสร้างเส้นทางโดยอัตโนมัติ แตะ Start เพื่อตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ เช่น ปริมาณและความเร็วในการทำงาน เปิดฟังก์ชัน Bank Turning แตะ Start Operation เริ่มการทำงาน และเลื่อนเพื่อดำเนินการบินตามเส้นทางในโหมดจุด เอ บี ขอบคุณที่รับชม